สวัสดีค่ะ วันนี้เรา มาอ่านไพ่ ของราศี มังกรนะคะ ช่วงวันที่ท่านที่เกิดวันที่ สิบหก มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะธาตุดิน ในช่วงระหว่าง วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง มกรานะคะ สองห้าหกสอง แนวโน้ม ความรัก การงาน การเงิน ของราศีมังกรนะคะ การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสำหรับบางท่านนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวเนาะ อาจจะดูไว้เป็นเพลิดเพลินหรือเป็นแนวทางได้นะคะ เรามาอ่านไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นหนึ่งคัพนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นหนึ่งคัพนะคะ ช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรเนาะ ไพ่หนึ่งถ้วยเป็นไพ่ถึงการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ ความสุขในความรักมิตรภาพที่ดีนะคะ ในช่วงนี้เป็นช่วงที่ชีวิตของคุณสบายๆและยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะคะ จะถือว่าค่อนข้างดี อืม ค่อนข้างนิ่งๆ ดีก็ได้ อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ ในเรื่องของการงานนะคะ ในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของมิตรภาพ ความรักก็ได้เช่นกัน คุณอาจจะมีโอกาสมีไอเดีย ได้ คุณอาจจะมีโอกาสได้สร้างไอเดียนะคะ หรือแรงบันดาลใจอะไร เกิดขึ้น เพียงแต่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างมากนัก ในเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ พอ พอกินพอใช้สบายๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการงานจะค่อนข้างนิ่ง ยังไม่มีอะไรแปลกใหม่เข้ามานะ มาท้าทายนะคะ ในความสามารถของคุณ ในบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเป็นช่วงที่ เรื่อยๆนะคะ มันอาจจะน่าเบื่อด้วยซ้ำ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่มีปัญหาอะไรเข้ามาให้ปวดหัวมากนัก ในเรื่องความรักก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักใหม่นะคะ สำหรับหนึ่งคัพในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Queen of Cup ผู้หญิงถือ เอ่อ ราชินีถือ ถ้วยนะคะ ราชินีถือถ้วย อืม มีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เราอึดอัดใจและเบื่อหน่ายจากสถานการณ์รอบๆตัวที่เป็นอยู่นะคะ โครงการหรือแผนงานสำหรับบางท่านนะคะ โครงการหรือแผนงานที่วางไว้อาจจะยังไม่เห็นความก้าวหน้าที่เด่นชัดนักนะคะ ในระยะนี้จำเป็นต้องใช้ความอดทนรอคอยไปก่อน เพราะเรื่องต่างๆอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้ การงานอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้น สำหรับบางท่านนะคะ เพราะมีปัจจัยจากบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งทำให้งานของ คุณช้าไปหน่อย อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ การเงินถือว่าเป็น อพอมีเงินเข้ามาจับจ่ายใช้สอยแต่ก็ยังไม่ดีนักนะคะในช่วงใกล้ๆนี้นะจ๊ะ ก็อาจจะมีหนึ่งถ้วยแล้วก็หนึ่งคัพเข้ามาอาจจะเป็นในช่วงของช้าๆเย็นๆนะคะค่อยๆคืบหน้าเนาะหรือบางทีก็อาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายบ้างนะคะ ไม่มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเอ่อเหนื่อยล้านะคะเป็นช่วงที่สบายๆ นะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ใบที่สามนะคะ เป็น The Empress นะคะ The Empress The Empress ช่วงนี้สำหรับผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างอาจจะเป็นเจ้านายหรือผู้ใหญ่นะคะ การเจริญเติบโตแบบช้าๆในบางท่านนะคะหมายถึงว่า อาจจะมีความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ในอนาคตแต่เป็น พยายามอย่างเต็มที่แบบไม่ท้อถอยก็จะประสบความสำเร็จได้ในที่สุด ในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวถ้าหากทำกิจการเกี่ยวกับความสวยงามหรือเกษตรกรรมก็จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของอ่างานค่อนข้างดีนะคะหรือถ้าหากทำกิจการอื่นๆควรลองนะคะหาคนลงหุ้นที่เป็นผู้หญิงนะคะด้วยกันนะคะมาจัดการด้วยหรือการบริหารดูก็อาจจะให้ธุรกิจขยับขยายไปในให้มากกว่าเดิมได้นะคะการเงินจะเริ่มมีความมั่นคงการงานมากขึ้นแต่ก็ยังต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายจุกจิกหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการฟุ่มเฟือยต่างๆในในเรื่องของความรักก็อาจจะมีคนรักเข้ามานะคะ มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกันมากขึ้นนะคะมองอนาคตร่วมกันได้นะคะเป็น The Empress ขึ้นในช่วงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูไพ่ใบที่ สี่นะคะ The Empress อ่าไม่ไปสี่ The Emperor นะคะ ไพ่ The Emperor เนี่ยความเป็นมาในช่วงที่ผ่านมาของคน ราศีมังกรนะคะเป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องราวหรือปัญหาหลายอย่างทำให้คุณมีความขัดแย้ง แล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นคุณจะรู้สึกเชื่อมั่นตัวเองในการตัดสินใจของตัวเองมากขึ้นเรื่องการงานหากทำงานก็ต้องติดต่อกับชาวต่างชาติหรือข้าราชการก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ก้าวหน้านะคะแต่หากเป็นงานด้านอื่นก็ยังถือว่าต้องใช้ความพยายามให้มากกว่าที่เป็นอยู่ การเงินช่วงนี้อาจจะไม่ค่อย เหลือเก็บเท่าไหร่นักเพราะคุณอาจจะใช้จ่ายไป ให้กับตัวเองมากเกินไปหรือเรื่องของความรักก็มีโอกาสพบรักกับคนที่อายุมากกว่าหรือนิสัยเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะนอกจากนั้นอาจจะเจอคนต่างชาติเข้ามาจีบเหมือนกันนะแต่อาจมีคนรักแล้วอาจจะต้องเบื่อหน่ายบ้างเพราะความรัก อาจจะไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กันมากมากนักนะคะเพราะ Emperor จะเป็นคนที่ แข็งแกร่งแล้วก็ไม่ค่อยแสดงความรักออกมาเท่าไหร่ นะคะเก็บความรู้สึกเก่งนั่นเองนะจ๊ะต่อไป <coughs> ลูกน้องบริวารรอบข้างนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ช่วงที่ผ่านมา อาจจะเป็นช่วงที่ต้องทำงานอย่างหนัก และแบกรับภาระต่างๆ ค่อนข้างมากนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมีเวลาในให้กับครอบครัว รวมถึงคนรักของคุณมากนัก ดังนั้นอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคนรักและครอบครัวได้ในด้านการงาน มักจะต้องรับผิดชอบหลากหลายนะคะ ซึ่งบ่งบอกถึงว่าคุณจะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชามาก พอสมควรนะคะ ในบางท่านคือในในการทำงานนะคะ เพราะเราขยันทำงานเนาะ <coughs> จะได้ลูกน้องที่มีความกระตือรือร้นด้วยนะ และทำงานเก่ง หากได้รับความสนับสนุนจากคุณนะคะ <coughs> เขาสามารถเติบโตและสร้างงานให้กับคุณ สร้างประโยชน์ให้กับธุรกิจของคุณได้อย่างมากเลยนะคะ ในช่วงนี้ของราศีมังกรถ้ามีลูกน้องนะคะ ต่อไปไพ่ใบที่หกนะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นไพ่แปดถ้วยเนี่ย อืม จริงๆแล้ว ก็เป็นรากฐานของความมั่นคงนะคะ ขึ้นมาแปดถ้วยนะคะ ตั้งเรียงกันเนาะ ก็อาจจะมีการพัฒนาและความก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จการละทิ้ง การเสียสละ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น คุณอาจจะมีอารมณ์เบื่อหน่ายอย่างมากในช่วงที่ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวคุณมากด้วย เพราะอาจจะขี้บ่นมากกว่าปกติ คุณควรระวังปัญหาในเรื่องของความรักด้วยนะคะ อย่าจุกจิกหรือพูดประชดประชัน รวมถึงบ่นคนรักมากนัก เกินไปเพราะจะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายนะคะ รำคาญกันมากขึ้น The Cup แปด Cup นะคะ อยากจะปลีกวิเวกหลีกหนีสังคมนะคะ ความวุ่นวายเนาะ ไปพักผ่อนระยะหนึ่งนะคะ อาจจะมีแผนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด หาที่เงียบๆเพื่อพักผ่อนหรือเปลี่ยนบรรยากาศได้นะคะ ช่วงนี้นะคะสำหรับบางท่าน <coughs> ต่อไปแนวทางแก้ไข ปัญหาที่เข้ามานะคะ แนวทางที่แก้ไขเนี่ย คุณอาจจะพบปัญหาจุกจิกบางอย่างนะคะ คุณอาจจะพบปัญหาจุกจิกบางอย่างเนาะ ที่ทำให้คุณต้องเข้าไปจัดการ หรือมีเรื่องทำให้คุณต้องวิตกกังวลเข้ามานะคะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดี และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง อย่างล้นเหลือ ทำให้รู้สึกว่าเรื่องเหล่านั้นไม่ยากเกินกว่าความสามารถของคุณนะคะ คุณจะจัดการมันได้ อย่างไรก็ตาม ระวังความใจร้อนและความเร่งรีบเกินไปด้วย เพราะอาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดอย่างไม่คาดคิดนะคะ โดยรวมแล้วสถานการณ์จะดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอเพียงคุณมี เอ่อ อย่าเพิ่งยอมแพ้กับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ไพ่ในนี้หมายถึงความสามารถ ความเก่งในการตัดสินปัญหา ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ ต่อไปลองดูไพ่ต่อไปนะคะ คนที่อยู่รอบข้างเรานะคะ เป็นไพ่ เจ็ดไม้เท้า เออ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบระยะนี้คุณต้องให้ความระมัดระวังกับสถานการณ์ต่างๆรอบตัวของคุณนะ ระหว่างการใช้ชีวิตของคุณด้วย เพราะว่าเจ็ดดาบระหว่างโดนเอาเปรียบจากคนรอบข้าง หรือคนอื่นที่มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ ในช่วงนี้หากใครพูดอะไรควรฟังหูไว้หูนะคะ เพราะมีโอกาสโดนหลอกลวงได้นะ สำหรับรอบๆบริเวณใกล้ๆตัวเรานะคะ ก็คือเอ่อคนที่อยู่รอบๆตัวนะ อันนี้หมายถึงเรื่องขององค์กรหรือว่าเพื่อนใกล้ๆนะคะ ในการทำงานนะ มีโอกาสโดนเพื่อนร่วมงานหักหลัง หรือมีโอกาสเอามาเอาเปรียบเรานะคะ ไงก็ทิ้งเราระยะห่างไว้บ้างนะคะ ป้องกันให้คนอื่นเข้ามาหาผลประโยชน์กับตัวเรานะคะ ต่อไป ไพ่ ที่เก้านะคะ ความคิดภายในหัว ความคิดภายในจิตใจของเราเนาะ เป็นไพ่ สิบเหรียญ สิบเหรียญบ่งบอกถึง คุณอาจมีความมุ่งหวังเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ได้นะคะ หรือความมุ่งหวังเกี่ยวกับการใช้ชีวิต ทั้งในแง่ของการเงิน การงาน และความรัก เป็นเรื่องงานนั้นอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ อยากก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ หรือค่าตอบแทนจากการทำงานที่ดีกว่าเดิม บางกรณีอาจมีความคิดที่อยากจะตัดสินใจซื้อบ้านหรือที่ดินก็ได้นะคะ แต่ควรเช็คสภาวะการเงินของตัวคุณก่อน ด้วยว่าเราสามารถที่จะหมุนเงินทันไหม ในเรื่องความรัก เรื่องของความรักคุณก็มีความจริงจังอย่างมาก และ คาดหวังในตัวอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะสูงนะ แล้วก็ลดการคาดหวังไว้บ้างก็ดีนะคะ จะช่วยให้คุณไม่เป็นทุกข์ มากนักนะจ๊ะ บางทีเราอาจจะคาดหวังกับตัวเขามากไปอะนะ ต่อไปไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่ใบที่สิบนะคะ ไพ่ใบที่สิบ เป็นไพ่โดยรวมแล้วนะคะ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า สถานการณ์ต่างๆนะคะ ไพ่ใบนี้ The World นะคะ สถานการณ์ต่างๆที่ดำเนินมาถึงที่จุดของมันเนี่ย ไม่ว่าเราจะเจอในเรื่องของการงานการเงิน เรื่องความรักเนี่ย ในแง่ดีและแง่ไม่ดีเนี่ย เรื่องงานอาจหมายถึงการประสบความกดดันในเรื่องของการงาน ความเบื่อหน่าย ต้องการหางานใหม่ที่ตอบสนองความต้องการของตัวคุณเองได้ดีกว่า แต่ก็ยังไม่แน่ว่าหากเปลี่ยนงานแล้วจะดีอย่างที่คิดไหม ในคนที่ทำงานมานานจะบรรจุบรรลุเป้าหมายสูงสุดค่ะ และประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในสายงานของคุณ การเงินจะมีการฟื้นตัวอย่างช้าๆ ดังนั้นยังต้องรอบคอบในการใช้จ่ายเงินไว้ด้วยนะคะ สุขภาพโดยรวมแล้วยังไม่มีปัญหาอะไรมากนัก แต่ควรระวังบริเวณหลังเป็นพิเศษนะ ความรักมีโอกาสพบระหว่างเดินทาง ท่องเที่ยวหรือไปต่างประเทศ บางประเทศนะคะ คุณมีคู่แล้วอาจมีช่วงห่างกัน หรือกลับมารักกันใหม่นะจ๊ะ หรือกลับมารักกันใหม่นะคะ สรุปแล้วนะ อืม ช่วงนี้อาจจะบรรยากาศของราศีมังกรก็อาจจะ เอ่อ ไม่หวือหวาเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะไม่มีอะไรเข้ามา เป็นอุปสรรคมากนักนะคะ <coughs> ค่อนข้างที่จะมีคนคอยช่วยเหลือ ค่อนข้างที่จะมีผู้ใหญ่คอยดูแลเรานะคะ คอยช่วยเหลือเรานะ จนบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเรา เอ่อ เบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างนะคะ แต่ก็ อืม ก็ยัง ดำเนินไปได้ดีเนาะ ในเรื่องของการเงินก็ทำเงินแล้วก็ สร้างงานออกมาก็จะได้เงินออกมาอยู่แล้วนะคะ ได้จากผลของเราอาจจะมาแบบช้าๆ อาจจะ อาจจะไม่ได้มาแบบหวือหวามากมายนัก แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องของเพื่อนฝูงหรือ เจ็ดดาบน่ะนะคะ เรื่องการงานก็อาจจะมีบ้างที่มีคนเอาเปรียบเรานะคะ ก็ทิ้งระยะห่างไว้บ้างนะคะ อย่าให้เขาเข้ามามาหวังผลประโยชน์กับเรานะ โดยสรุปแล้ว The World นะคะ ก็อาจจะ เออ มันถึงจุดของของความรู้สึกนั้นๆนะคะ ถ้าหากงานออกมาแล้วมันไม่ดีพอหรือว่า อยู่ตรงนั้นไม่ดีเนี่ยค่ะ ก็ลองหาสถานที่ใหม่เปลี่ยนแปลง งานใหม่ เปลี่ยน เอ่อ อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่มากกว่าให้มันสมดุลกับสิ่งที่เราทำไปนะคะ แล้วก็ถ้าหากเป็นคู่กันก็อาจจะได้กลับมารักกันเหมือนเดิม ประมาณนี้เนาะ ขอสามใบค่ะสำหรับ ขอสามใบ ขอไพ่สามใบสำหรับแนวทางแก้ไขนะคะ หรือแนวทางที่ไพ่อยากจะบอกเรานะคะ สองไม้เท้า จับงานนะคะ ตอนนี้กำลังมองมองงานแล้วมองการไกลนะคะ กำลังคิดถึงการสื่อสารต่อรองนะคะ การเคลื่อนไหวการเคลื่อนที่แล้วนะ ลองต่อไปค่ะ หกดาบนะคะ สิ่งที่เอ่อเข้ามาปัญหาที่เข้ามานะคะทำให้ช่วงนี้เราหยุดนิ่งเพื่อที่จะไตร่ตรอง เพื่อที่จะพิจารณาว่ามันมันสมควรที่จะ เอ่อไปในทางไหน นะคะ คือเราอาจจะ ปัญหามากมายที่รุมเร้าเราอยู่ตอนนี้มันถึงเวลาที่เราจะ นิ่งและก็ เอามาพิจารณาแก้ไขไปทีละ ขั้นตอนนะคะ ไปทีละอย่างเนาะ หรืออะไรที่วุ่นวายก็พักก่อนนะคะ อืม ความสงบเย็นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการ เอ่อ เป็นช่วงของการเหมือนกับ มาไต่ตองพิจารณาเหตุและผล อืม การเงิน การงาน นะคะ ในเรื่องของความรักก็เหมือนกัน อืม มันก็จะกลับฟื้นฟูให้มาอยู่ในสภาพ ที่เหมือนเดิมที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ อะไรอะไรก็ อยู่ในระดับที่ว่าปานกลางใช้ได้นะคะ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้มีอุปสรรคปัญหาอะไรมากนักนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบก้าวไปอย่างเร็วเนาะ ก็ค่อยๆไปเหมือนกับหนึ่งคัพที่เป็นไพ่ ของตัวเองนะคะ ช่วงนี้ก็เย็นๆ จนบางครั้งก็อาจจะเบื่อหน่าย <laughs> นะคะ แต่ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะนะคะ ยังไม่มีอะไรหวือหวานะคะ เร่งรีบ แต่ก็ไม่ เอ่อ ไม่เลวร้ายนะอะไรนะคะ ในบางเรื่องบางครั้งก็อาจจะก็อย่างว่าก็คืออยากพักไปก่อน เรื่องบางเรื่องที่ทำให้กังวลใจนะคะ ทำให้รู้สึกแย่ลงอะไรประมาณนี้ก็พักไปก่อน แต่ก็ระวังนะคะ คนเข้ามาเอาเปรียบเราด้วยนะ เข้ามาที่แบบไม่ตรงกับเรานะคะ ไม่ซื่อตรงกับเราเนาะ สำหรับวันนี้ แนวโน้มความรักการงานการเงินของราศีมังกร ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องความรัก ก็ดีอยู่นะ ความรักก็ดีอยู่นะคะ คนโสดตอนนี้อาจจะได้พบรักด้วยนะ อาจจะได้พบเจอคนเก่ง พบเพื่อน พบคนที่ถูกใจในที่ทำงานนะคะ อาจจะมาจากไม่ได้แบบมาแบบว่ามาจีบมาอะไร แต่อาจจะรู้จักกันมานานแล้ว แต่อาจจะเริ่ม เห็นใจกัน รู้จักกันมากขึ้นนะคะ อาจจะเห็นใจกันแล้วก็เอออยากจะคบกันอะไรประมาณนี้ค่ะ ได้มาจากการช่วยเหลือกันมากกว่านะ อืม วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชม อืม ดูแล้วมีเลขเด่นด้วยนะคะ <laughs> อาจจะมีแจมมานะคะ เลขเด่นตอนนี้ เลขที่มาก็จะเป็น The Empress นะคะ The Empress สาม สี่ แล้วก็ สอง หนึ่ง แล้วก็ เก้า เก้า เป็น High เป็น Hierophant นะคะ สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วก็ เก้า นะคะ เผื่อบางท่านอาจจะได้โชคลาภเนาะ เพราะ Empress เป็นราชินีดาวศุกร์นะคะ คือให้ความสุข โชคลาภนะคะ อาจจะมาพร้อมกันก็ได้เนาะ สาม สี่ สอง หนึ่ง แล้วก็ เก้า นะคะ The World สอง หนึ่ง นะคะ สาม สี่ Emperor นะคะ The Empress มาด้วย แล้วก็ The Hierophant นะคะ นำโชคลาภมาให้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ